ผู้มีบุญ ทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ศูนย์ปฏิบัติธรรมวังตะไคร้ ติดกับน้ำตกวังตะไคร้เลย ใครได้ไปก็จะชอบมากเลย จังหวัดไม่กี่จังหวัดใครได้ไปจะชอบ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดนครนายก มันครึ้มไปด้วยต้นไม้ ต้นไม้ครึ้มมากเลย เป็นป่าเลยนะ มีน้ำตกตามธรรมชาติเย็นเบาสบาย อาบน้ำที่ไหนไม่สนุกไม่ผาสุกเท่ากับอาบน้ำ น้ำตกวังตะไคร้ มันเย็น ปล่อยใจให้เป็นตามธรรมชาติ บางคนล่องลอย ล่องลอยตามกระแสน้ำมาเย็น มีความรู้สึกเป็นสุข จึงเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ยามวันหยุดยามหยุดตามเทศกาล อาศัยน้ำตกวังตะไคร้ อาศัยสถานที่วังตะไคร้งดงามสวยงาม อาศัยกล้วยไม้ป่า อาศัยความเย็นของภูเขา อาศัยความ เป็นธรรมชาติของน้ำตก เสียงของน้ำตกมีความหมาย เสียงของตกเป็นดัง ทำให้หลับสบายและมีความผาสุก ศูนย์ปฏิบัติธรรมวังตะไคร้ของคุณหมอก็เช่นเดียวกัน ใครไปอยู่ณที่นี้จะเย็นสบาย นั่งสมาธิ เสียงน้ำตกมันดัง ก้องภายในใจ ทำให้ใจเย็นสบายผาสุกดังกล่าวแล้ว ในการนี้ น้ำตกวังตะไคร้ ได้จัด ให้มีการปฏิบัติธรรม โดยรวบรวม ไม่ว่าจะเป็น คนวัด ชุดขาวหมดเลย โดยมีพระเถระ มาให้ทำทุกวัน เช้าเย็น นำนั่งสมาธิในช่วงเช้า หลังจากนั่งสมาธิเรียบร้อย ก็ฝึก ให้ทุกคนไปฝึก นั่งสมาธิดังกล่าว นอกจากนี้ เป็นผู้นำเกี่ยวกับเรื่องของ โภชนาหาร อาหารไหนบ้าง กับคนใดเพศใด ที่มีจักรราศีใดก็รู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร ชอบอย่างไง คนราศีนี้คนชอบอาหารประเภทไหน และก็อาหารประเภทไหนเหมาะสำหรับตัวเองดังกล่าว หลังจากนั้นก็มีการปฏิบัติธรรมในช่วงเย็น มีพระสงฆ์นำทำวัดดังกล่าว และนำปฏิบัติธรรม ทำให้ใจใส ทำให้ใจสบาย ทำให้ใจเบิกบานทำให้ใจแช่มชื่น ใจใส ใจสบายใจแช่มชื่นเบิกบานแล้วก็มีความสุข ใจเย็นเป็นสุข หลังจากการปฏิบัติธรรม หลายคนหลายๆท่าน เดินทางกลับมากรุงเทพมหานคร ไป ทำให้ใจ จากความว้าวุ่นกลายเป็นใจเย็น กลับมาก็ใจสบายเบิกบานทำงานด้วยความเบิกบานเสมอ เป็นการเติมไฟให้ชีวิตมีกำลังในการต่อสู้ มีกำลังในการดำเนินการของชีวิตไม่ตกเป็นทาสของกิเลสดังกล่าว ไฟ ที่มัน เกิดขึ้นภายในใจก็ไม่มีความหมายใดๆเพราะเราฝึกฝนอบรมมาดีแล้ว ขออนุโมทนาสาธุการ กับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมวังตะไคร้ดังกล่าว ที่พยายามจัดสรร ให้ทุกคนนั้นมานั่งปฏิบัติธรรม สำรวจใจของตัวเองที่หยาบ สำรวจใจของตัวเองที่ไม่มีความสุขให้กลายเป็น มีความสุขและมีความสดชื่นเบิกบาน สามารถอยู่ในโลกนี้ได้ด้วยปัญญาและมีความรู้สึกผาสุกได้ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ